หนังสือละกันว่ามีอะไรบ้างแต่ก็มีอ๋อทุกคนเราไม่เคยรีวิวอันนี้เลยนี่นา ให้ทายว่าคืออะไรทายถูกเดี๋ยวแกะเลย อ่ะ ทุกคนคือสิตาสูงไม่ถึงอ่ะต้องขยิงอ่ะ ตอนนี้แบบว่าอนิเมตเปิด P Photo Set ใหม่เล่มสามของแบ็คบัตเลอร์ คำถามคือฉันจะไปเอาตังค์จากไหนมาซื้อกะ <laughs> อัลบั้มรูปกล่องคัมภีร์ ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทุกคนให้สิตามาทุกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าทุกคนเคยให้สิตาไว้นะคะ มันคือ สิตาก็เองก็ไม่เคยแกะได้มาอ้าวไม่เคยแกะจริงด้วย นี่นะคะ มันคืออันนี้ค่ะ นี่คือของที่ทุกคนให้สีตามานะคะ ทายถูกแล้วแจกไม่ทายถูกแล้วจะแกะ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะทายไม่ถูกนะคะ โล่เหรอถูกต้องมีชื่อด้วยเห็นไหม เป็นพลาสติกค่ะ <laughs> เป็นพลาสติกนะคะ โอเคเก็บเข้าไปก่อนนะคะแบบไม่แทบไม่เคยแกะเลย ปิดไว้ หนีบนิ้ว <laughs> หนีบนิ้ว ใช่เลขสามสิบเก้าเอาไปแทงหวยกันนะทุกคน เย่ เก็บเก็บไม่เข้าอ่ะ คือมันแบบอยู่ในล็อกของมันแล้วสิตาก็ไปหยิบมันออกมา อันนี้คืออะไรอ่ะมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ มันมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ ใช่สิตาเคยมีสิ่งนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โดนตกใช่ทุกคนโดนตกแล้วนะคะ อ๋อมันเป็นมีมโดนตกเนาะ ตกจริงร่วงจริงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ไปคุยกับรากมะพร้าวไป ไปเก็บไงอะ